จากทายาทหมายเลข10ของเลโอเนลเมสซี่ เด็กดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงเหลือเกินครับแต่สุดท้ายเส้นทางกลับพังทลายลงเพราะการรักษาอาการบาดเจ็บแบบผิดทางนี่คือเรื่องราวของอันซู ฟาติครับเส้นทางที่กำลังเบ่งบานกลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงแห่งวงการแพทย์กีฬาครับวันนี้มันมีเบื้องหลังบางเรื่องครับที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าทำไมอันซู ฟาติถึงไม่ใช่คนเดิมติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับกับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
บนวัย 16 ปีกับอีก 298 วันครับ นั่นคือดีเดย์สำคัญครับปักหมุดเอาไว้ว่าอันซู ฟาติลงเล่นเกมแรกให้กับบาร์เซโลนาแล้วปรากฏว่าผลงานที่ออกมาก็เฉิดฉายทันทีครับเขาเดบิวต์ในเกมที่เจอกับเรอัลเบติสครับลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงราวๆ 12 นาทีสุดท้ายแทนที่ของอองตวน กรีซมันน์เอาแค่เวลาช่วงตรงนั้นนะครับ แฟนๆบาร์ซ่าก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วครับ กับเด็กอายุแค่นี้แล้วลงมาสร้างลีลาแพรวๆทักษะสวยงามเหลือเกิน ไม่เพียงเท่านั้นครับสัปดาห์ถัดมาอันซู ฟาติยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงไม่หยุดหย่อนครับยิงประตูใส่โอซาซูน่ากลายเป็นประตูแรกของเขาครับในเสื้อของบาร์เซโลนาและกลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดครับที่ทำประตูได้ในทีมชุดใหญ่ก่อนที่จะโดนลามี ยามาลทำลายสถิติลงในช่วงเวลาต่อมา ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันคือการทำลายล้างจริงๆครับตัวเลขสถิติต่างๆฟาติก้าวข้ามหมดเลยครับเรียกได้ว่าทำลายสถิติอย่างบ้าคลั่งเลยครับเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ลาลิก้าครับที่ทำประตูและแอสซิสต์ในเกมเดียวกันเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาในแชมเปี้ยนส์ลีกครับด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปี 321 วันรวมถึงเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของแชมเปี้ยนส์ลีกครับด้วยวัยเพียงแค่ 17 ปีกับอีก 40 วันซึ่งเกมนั้นเนี่ยเขายิงประตูชัยให้บาร์ซ่าชนะอินเตอร์มิลาน 2-1 ซีซั่นดังกล่าวคือปี 2019 ถึง 2020 ครับอันซู ฟาติลงเล่นให้กับบาร์ซ่า 33 นัด ยิงไป 8 ประตูทุกรายการ เส้นกราฟกำลังพุ่งขึ้นเลยครับ และทุกคนก็รู้สึกว่าเอาละเราได้เพชรเม็ดงามชิ้นใหม่มาแล้วเพียงแต่ว่าซีซั่นถัดมาครับระยะเวลาราวๆ1ปีเศษเท่านั้นหลังจากที่เขาเดบิวต์ทุกอย่างกลับตรงกันข้ามหมดเลยจากที่หลายคนคาดการเอาไว้พฤศจิกายน 2020 ครับฟาติได้รับบาดเจ็บ เข่าซ้ายบิดครับในเกมที่เจอกับเรอัลเบติสจนต้องโดนเปลี่ยนออกมาตั้งแต่จบครึ่งแรกซึ่งณเวลานั้นเนี่ยบาร์ซ่ายังไม่ได้กังวลมากมายครับกับอาการบาดเจ็บโดยคิดว่ามันเป็นแค่อาการเข่าบิดแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันครับหลังจากที่มีการสแกนและเข้ารับการรักษาอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ออกมา มันไม่ใช่แค่บิดครับ แต่มันคืออาการหมอนรองกระดูกฉีกขาดครับ ซึ่งในความจริงแล้วครับหากเกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้ วิธีปฏิบัติตามมาตรฐานก็คือผ่าตัดรักษาเปลี่ยนหมอนรองกระดูกใหม่ทั้งหมดให้เรียบร้อยเพียงแต่ว่ามันมีการเปิดเผยจากสื่อดังอย่าง The Athletic นะครับมีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับว่าจะรักษาอันซูฟาติด้วยวิธีการไหนดีสุดท้ายเนี่ยศัลยแพทย์เลือกที่จะเย็บหมอนรองกระดูกนั่นก็คือเย็บในส่วนที่มันฉีกขาดเนี่ย ให้มันเข้าติดเข้าหากัน แทนที่ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนหมอนรองกระดูกบางทีมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับเลือกแนวทางการรักษาไม่ถูกต้องมากไปกว่านั้นครับช่วงเวลาการฟื้นฟูร่างกายมันก็เหมือนเขาถูกเร่งเร้าครับให้รีบกลับมาลงสนามจนหัวเข่าของฟาติเนี่ยเกิดอาการอักเสบซ้ำและการฟื้นฟูร่างกายก็ต้องหยุดชะงักลง2 เดือนผ่านไป ปรากฏว่าเข่าของฟาติยังไม่มีสัญญาณในเชิงบวกใดๆเลยครับ ว่าจะกลับมา หายขาดหรือฟื้นฟูในทิศทางที่มันถูกต้องซึ่งก็มีการสันนิษฐานนะครับว่าไอ้การเย็บซ่อมแซมหมอนรองกระดูกนะมันไม่ได้ช่วยให้หายขาดครับเพราะฉะนั้นต้องเข้ารับผ่าตัดเป็นครั้งที่2ในการผ่าตัดรอบที่2ครับตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือการเอาหมอนรองกระดูกทั้งหมดออกครับเปลี่ยนใหม่เลยครับ แต่มันก็มี ความคิดที่แตกต่างไปอีกครับ หลายฝ่ายกังวลว่าจะส่งผลกระทบในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายระยะยาวฝั่งของอันซูฟาติจึงปฏิเสธข้อเสนอของสโมสรผลลงเอยก็คือการรักษาครั้งนี้เนี่ยมันถูกเรียกว่า Regenerative Biological Treatment ครับก็คือการรักษาทางชีวภาพแบบฟื้นฟูคล้ายๆเดิมครับสุดท้ายก็ยังไม่ได้มีการผ่าตัดเพื่อจะเอา เปลี่ยนหมอนรองกระดูกแต่เป็นการฟื้นฟูและเพิ่มในเรื่องของชีวภาพเข้ามาแล้วก็ใช้ความระมัดระวังมากขึ้นในการทำกายภาพเพิ่มเติม แต่สุดท้ายคำตอบยังคงเหมือนเดิมครับ หัวเข่าของฟาติยังไร้วี่แววที่จะกลับมาฟิตสมบูรณ์กระทั่งในเดือนมีนาคม 2021 ครับอาการยังคงเดิมยังมีอาการบาดเจ็บมีอาการปวดเข่าสุดท้ายต้องผ่าเป็นครั้งที่3แต่มันก็เป็นการผ่าตัดเหมือน2ครั้งแรกครับคือไม่ได้ เปลี่ยนยกชุดไม่ได้เปลี่ยนหมอนรองกระดูก แค่รักษาตามอาการ แล้วก็เชื่อว่า มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ซึ่ง เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเราทำอะไรบางอย่าง ในรูปแบบเดิมวิธีการเดิมและหวังว่าผลลัพธ์มันจะดีขึ้น ไม่มีทางครับ กระทั่งอันซูฟาติเลือกที่จะยุติการรักษากับแพทย์ที่ดูแลเขาตลอดการผ่าตัด3ครั้งแรกและประกาศว่าจะไม่กลับมาลงเล่นจนกว่าจะจบฤดูกาลนั้นก็คือ 2020 ถึง 21 จนมาถึงการผ่าตัดครั้งที่4ครับ คราวนี้ต้องยอมแล้วครับ เอาหมอนรองกระดูกออกไปเปลี่ยนใหม่และก็ต้องดูแลเข่าที่ได้รับผลกระทบเนี่ย รวมถึงฟื้นฟูในเรื่องของกล้ามเนื้อรอบๆเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม ลองคิดดูครับไม่ต้องเป็นนักฟุตบอลหรือนักกีฬาก็ได้ครับการผ่าตัด4ครั้งในระยะเวลา6เดือนมันหนักหนาสาหัสและเต็มไปด้วยความเสี่ยงต่อร่างกายมากๆและโดยเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาอาชีพร่างกายคือเครื่องมือในการทำมาหากินที่สำคัญที่สุดบทสรุปคือ เขาต้องใช้เวลาในการรักษา หมอนรองกระดูกครั้งนี้10 เดือนครับ มีโอกาสลงเล่นไปแค่10เกมเท่านั้นในซีซั่นดังกล่าว 2020-21 เริ่มต้นฤดูกาลใหม่ฟ้าใหม่ ความหวังใหม่ถึงแม้ว่าจะพักยาวนานถึง10เดือนครับแต่บาร์เซโลนาก็ยังให้ความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมพร้อมกับมอบเสื้อหมายเลข10เป็นทายาทของเลโอเนลเมสซี่ที่หมดสัญญาแล้วก็ย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งช่วงแรกมันก็ดูมีวี่แววที่น่าสนใจครับฟาติตอบแทนความเชื่อมั่นของสโมสร comeback กลับมาลงเล่นในเกมลาลิก้านัดเจอกับเลบันเต้ครับกันยายน 2021 และยิงประตูได้ด้วยครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก่อนจบเกมบาร์ซ่าชนะสบายๆ3-0 ณ เวลานั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเขากลับมาแล้วครับกลับมาเป็นคนเดิม กลับมาเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงและดีพอที่จะเป็นทายาทเสื้อหมายเลข10ของเลโอเนลเมสซี่บนหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบาร์เซโลนาครับระบุเอาไว้เลยครับบอกว่า แม้จะอายุเพียงแค่18ปี และยังเพิ่งฟื้นตัวจากการบาดเจ็บ แต่อันซูฟาติก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์บาร์ซ่าในฐานะผู้ทำลายสถิติรวมถึงทีมชาติสเปนด้วยทุกคนมั่นใจว่ากลับมาแน่นอนครับแต่ช่วงเวลาฮันนีมูนตรงนั้นเนี่ยกินเวลาเพียงแค่1เดือนเท่านั้นครับ ฟาติกลับมามีการบาดเจ็บอีกครั้งไม่ใช่ หัวเข่าแล้วครับ แต่กลายเป็นอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายอย่างรุนแรงแล้วมันก็เริ่มต้นเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนส่งผลถึงความต่อเนื่องในการพัฒนาและลงสนามของเขา 2021-22 ครับฟาติลงเล่นให้กับบาร์ซ่าเพียงแค่15เกมเท่านั้นทุกรายการ ซีซั่นถัดมาครับ 2022-23 บทบาทของเขาค่อยๆลดระดับลงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลือกในแนวรุกเริ่มมีชื่อของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เข้ามา เริ่มมีชื่อของราฟินญาเข้ามาเขากลายเป็นตัวสำรองในยุคของชาบีเอร์นันเดส และภาพที่มันชัดเจนที่สุดก็คือการปรากฏตัวของลามีน ยามาลครับทำให้โอกาสของฟาติแทบมืดมิดมองไม่เห็น จนมาฤดูกาล 2023-24 ครับเขาได้รับโอกาสใหม่ย้ายไปอยู่กับไบรตันในฐานะเตะยืมตัวครับตั้งเป้าความหวังว่าเพื่อโอกาสลงเล่น อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้แต่ปรากฏว่าก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกครับโดยเฉพาะในช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยพักยาวถึง2เดือนสรุปผลงานกับไบรตันก็คือลงเล่น27เกมทุกรายการครับ ยิง 4 ประตู 1 แอสซิสต์และเมื่อหมดสัญญายืมตัวก็กลับสู่สโมสรแม่อย่างบาร์ซ่า โดยที่ไบรตันก็ไม่ได้สนใจ ในการจะซื้อขาดอย่างถาวร โรเบโต เดชาบี้ครับกุนซือของไบรตันณเวลานั้นครับเคยแสดงความเห็นถึงตัวของอันซูฟาติก่อนที่จะแยกทางกันบอกว่าอันซูฟาติเป็นเด็กที่อ่อนไหวครับ เป็นนักเตะที่ดีผู้คนคาดหวังจากเขาสูงมากเสมอและเขาจำเป็นต้องเข้าใจและยอมรับกับความคาดหวังเหล่านั้นให้ได้ ช่วงแรกๆในอาชีพค้าแข้งของฟาตินั้นยากมาก ด้วยการบาดเจ็บที่เล่นงานเขาอย่างหนัก แต่นักเตะระดับท็อปสิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับตัวให้เข้ากับความคาดหวัง เรากำลังช่วยเขาอยู่ และเขาเองก็ต้องแสดงอะไรบางอย่างออกมาให้มากกว่านี้ เพราะสิ่งที่อันซูฟาติทำอยู่ตอนนี้ ยังไม่เพียงพอแต่เขาก็เป็นเด็กที่ดีนะเวลาที่คุณได้ทำงานกับคนที่นิสัยดีคุณจะรู้สึกดีเสมอเมื่อได้ช่วยเหลือพวกเขา นั่นคือคำตอบครับว่าทำไมไบรตันถึงไม่ไปต่อกับฟาติ พอกลับมา ที่บาร์เซโลนาในซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปครับ 2024-25 ทุกสิ่งอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ ไม่เหมือนกับช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ที่เขาคือความหวังที่เขาคือเพชรเม็ดงามบทบาทของเขาแทบจะโดนกลืนหายไปเลยครับเหมือนไร้ตัวตนโดยปริยายภาพในสนามกลายเป็นลีลามหัศจรรย์ของลามีน ยามาล กลายเป็นความมุ่งมั่นเลือดนักสู้ของราฟินญา กลายเป็นความเก๋าเกมของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ พอหันกลับมาดูฟาติครับเอาแค่มีส่วนร่วมหรือมีชื่อเป็นตัวสำรองเนี่ย ยังยากเลยครับ เพราะเหตุผลเดิมครับ อาการบาดเจ็บยังคงเล่นงานอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในช่วงกลางฤดูกาลครับเจ็บแฮมสตริงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคราวนี้นะครับเป็นฝ่ายศัลยแพทย์ที่เป็นผู้ผ่าตัดในช่วงครั้งแรกๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงกรณีของอันซูฟาติแพทย์คนนั้นคือรามอนคูกัตครับศัลยแพทย์ชื่อดังเลยนะฮะเมื่อถูกตั้งคำถามว่าไอการรักษาที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกเนี่ย มันส่งผลมาถึงสภาพร่างกายของอันซูฟาติจริงๆหรือเปล่า คุณหมอคูกัตบอกว่าใช่ผมเป็นคนผ่าตัดหัวเข่าให้กับอันซูฟาติแต่ผมไม่ได้เป็นคนดูแลการฟื้นฟูร่างกายของเขาคุณพ่อของอันซูฟาติบอกกับผมว่าตอนนี้หัวเข่าของลูกชายฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์แล้วปัญหาที่เขามีในตอนนี้คืออาการบาดเจ็บแฮมสตริงไม่ใช่หัวเข่าและที่สำคัญปัญหาไม่ได้อยู่ที่การผ่าตัดแต่เป็นกระบวนการฟื้นฟูต่างหากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือแผลที่ผ่าตัดเนี่ยมันเปิดออกเพราะนักเตะพยายามฝึกซ้อมหนักเกินไปพยายามเร่งร่างกายมากเกินไปเขาซ้อมวันละ2 ครั้งซึ่งทั้งที่ควรจะเป็นแค่1 ครั้ง ในช่วงเริ่มต้นในช่วงฟื้นฟูมันจึงทำให้หัวเข่าของเขานั้นมันบวมขึ้นผมขอย้ำและยืนยันอีกครั้ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การผ่าตัดแต่อยู่ที่กระบวนการฟื้นฟูร่างกายผมเชื่อว่าแพทย์ที่ทำการผ่าตัดควรจะเป็นคนที่ประสานงานโดยตรงกับผู้ดูแลการฟื้นฟูเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเช่นนี้ณตอนนี้ผมยืนยันว่าหัวเข่าของเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์และสามารถกลับไปสู่ระดับเดิมได้ นั่นคือคำพูดของคุณหมอที่ผ่าตัดครับซึ่งถ้าเรามองจากวงนอกเข้าไปภาพใหญ่ๆมันก็เหมือนว่าคุณหมอก็ยืนยันแหละครับว่าการผ่าตัดไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดณเวลานั้นครับ แต่ปัญหามันคือกระบวนการการฟื้นฟูหลังจากนั้นต่างหาก ที่อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรืออาจจะไม่ได้วางแผนร่วมกัน มันเลยทำให้อาการบาดเจ็บของฟาติ เรื้อรังไปเรื่อยๆไม่หายขาดสักทีถึงแม้ว่าหัวเข่าจะกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วแต่มันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังร่างกายส่วนอื่นๆกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อแฮมสตริงมันตามมาหมดเลยครับและมันอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลครับว่าทำไมอันซูฟาติถึงไม่เคยกลับไปอยู่ในระดับเดิมได้อีกครั้งเหมือนกับวันแรกที่เขาเปิดตัวหรือเหมือนกับวันที่หลายๆคนมั่นใจว่านี่คือทายาทเสื้อหมายเลข10ต่อจากเลโอเนลเมสซี่ เส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพคุณหลีกหนีไม่พ้นต่อความเสี่ยงเหล่านี้ครับเพราะนี่คืออาชีพที่ต้องใช้ร่างกายแลกกับผลงานมา แต่สิ่งสำคัญ ถ้าเราพอจะจับจุดอะไรได้นะผมรู้สึกว่าคำพูดของโรเบโต เดแชบี้น่าสนใจครับอันซูฟาติ เป็นเด็กที่เก่ง มหัศจรรย์เป็นเด็กที่ดีครับแต่สิ่งที่เขารับมือกับแรงกดดันความคาดหวัง เขาต้องทำให้ดีกว่านี้ เพื่อจะก้าวข้ามไปสู่การเป็นนักเตะระดับท็อป ข่าวดีที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ฟาติยังเพิ่งอายุ 21 ย่าง 22 เท่านั้นครับ เส้นทางในการเป็นนักเตะอาชีพ ยังอีกยาวนานและบางทีครับโอกาสใหม่ที่เขาได้รับกับโมนาโกถ้าหากได้รับความมั่นใจอีกครั้งถ้าหากได้โอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และถ้าหากเขา รับมือกับความกดดันและแรงคาดหวังได้ดีกว่านี้ บางทีเราอาจจะได้เห็นอันซูฟาติคนเดิม กลับมาวาดลวดลาย ให้กับสีเสื้อโมนาโก รอติดตามไปพร้อมๆกันแล้วกันครับ แฟนๆบาร์ซ่ามีความทรงจำอะไรบ้างกับอันซูฟาติครับ หรือคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องตรงนี้ ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการติดตาม Footballista Story ครับทางช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ